สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แต่ง
กดใหม่ดิ เพราะมันไม่มีคำว่าปีศาจ
เพราะปีศาจอยู่ตรงนี้
อยู่ข้างล่าง สวัสดีค่ะ เราจะมาลุ้นหวย จะได้จาก
เลขท้ายสองตัวนะคะ
มาจากในต้นกล้วยนะคะ
ต้นกล้วยที่มีผ้านะคะ
มีผ้าพัน แล้วก็
มีแป้งด้วยนะคะ
14 นะคะ เอ้ย 14 แหละ 57
เธอไม่ต้องมอง ไม่ต้องมองกล้อง
6 นะคะ 54 51 เนาะ 97 นะคะ เดี๋ยว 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 ลุ้นก่อน ลุ้นก่อน ผีหลอก ทุกคน ทุกคน เราไปดูนี่กัน เอ้ย 93 โอ้ ต่อไป 56 โอ้ สิ อย่างนี้มันมีแป้งอยู่เนาะ 54 อ่ะ ทุยทุย เท่าไหร่เนี่ย 76 ใส่ไปก่อน โอเค หนึ่ง สอง สาม อ้าว 7 เหรอ 46 หวยเท่าไหร่เนี่ย 18 นิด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 หน่อย คนลองดูนะคะว่าเราได้รูปอะไรคะ เราได้รูปนี้นะคะ รูปผู้หญิงสวยๆ เลย อันนี้คือเราเลือกรูปภาพนะคะ เอารูปต่อไปกันค่ะ อ้าย จะดูยังไงเนี่ย ดูให้ทันนะ เสียใจแล้ว